ก็สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยครับ มาพบกับช่อง The Mon Channel ครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ได้พระปิดตาครับ เนื้อผงครับ ที่ระลึกงานกฐินครับหลวงพ่อทองสุข รัฐเมโทวัดหนองฆ้อครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับวัตถุมงคลวัดหนองฆ้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่า ก็จะได้มาเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ เป็นหลักช่วงนี้ เดี๋ยวมีเกจิท่านอื่นมาเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ชมหรือว่าเปิดแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะช่วงสิ้นเดือนตุลาหรือไม่ก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีมาอีกก็จะมีหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็จะมีหลวงปู่หกที่จะออกมาอีกนะครับ ตอนนี้ก็ชมรีวิวของหลวงพ่อทองสุขไปก่อนครับ อันนี้ก็เป็นพระปิดตานะครับ ซึ่งพระออกก็น่าจะได้เกือบอาทิตย์แล้วครับ เป็นงานพระผงนะครับที่ระลึกกฐินครับ เป็นรุ่นเนื้อนะครับ ผมก็ได้ทำบุญมา2องค์ครับ ก็แกะรุ่นเนื้อก็ได้เนื้อดำกับเนื้อชมพูครับ ซึ่งจำนวนการสร้างก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นซองกฐินนะครับ ก็จะได้เป็นที่ระลึกนี่ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหวานดำนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็จะประมาณกลางๆครับ เหมาะสำหรับเหลี่ยมขึ้นคออย่างสวยงามครับ หรือไม่ก็สามห่วงครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะต่อโค้ด run number นะครับ นี่จะสังเกตเห็นนะครับโค้ดก็คือของหลวงพ่อทองสุขส่วนใหญ่ก็จะมีต่อโค้ดและก็ run number เกือบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นพระผงนะครับ ก็จะมีพลอยนะครับ มีเศษพลอยเศษติดมานิดๆนะครับเหลี่ยมๆข้างล่างก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ กับชื่อวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นเลข4หลักนะครับได้มาเลข4หลักมาเลยครับ จำนวนการสร้างก็999องค์นะครับ เนื้อดำนะครับ999องค์ เราจะมาชม เนื้อชมพูอีกนะครับนี่ครับชมพู ชมพูก็จะเนียนๆหน่อยครับ ก็จะมีทั้งหมด4เนื้อนะครับที่เป็นที่ระลึกกฐินนะครับ4เนื้อครับก็จะมีเนื้อเหลือง เนื้อขาวโรยพลอยครับ อันนี้จะเป็นชมพูนะครับ จะมีครับ เหมือนกันลักษณะคล้ายกันเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็จะส่องให้ดูทุกมุมอะไรครับ ทุกมุมครับรายละเอียดทุกมุม ผมขออนุญาตจับอยู่ในโฟมแล้วกันครับไม่อยากเอาผ้าออกมานะครับ เพื่อเป็นการลด การ ถูกเนื้อพระนะครับเพราะว่าพระผงนี่คือจะ บางครั้งนะครับถ้าไปถูกแล้วก็อาจจะมีก่อนมี รุดมี ผงอะไรรุดออกมาประมาณนี้นะครับผมก็เลยจะไม่ ขอออกมานะครับก็จะขอ รีวิวในโฟมนี้แล้วกันครับ เพื่อพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็ เพื่ออยากแบ่งปันก็จะได้พระสภาพที่สมบูรณ์ 100% จากวัดไปเลยนะครับ ผมรับประกันให้ครับว่า สวยนะครับเดิมๆจากวัดเลยครับมายังไงก็ไปอย่างนั้นครับผมจะเน้นแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันครับนี่ เนื้อชมพูจะเห็นชัดหน่อยครับเห็นชัดกว่าเนื้อดำครับก็จะมีชื่อหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อทองสุข หลวงปู่ทองสุข แล้วแต่ถนัดนะครับผมจะถนัดเรียกหลวงพ่อทองสุขนะครับ แต่ว่าชื่อก็จะเป็นชื่อหลวงปู่ทองปู่สุขนะครับ แล้วแต่ถนัดเรียกอย่างเรียกหลวงพ่อทองสุขก็ได้หรือว่าจะเป็นหลวงปู่ทองสุขก็ได้หรือหลวงปู่สุขก็ได้ครับแล้วแต่ คนจะเรียกนะครับ แต่บางคนก็จะเรียกส่วนใหญ่ก็จะเรียกหลวงปู่ทองสุขหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดหนองฆ้อครับก็จะมี ตอกโค้ด รันนัมเบอร์เหมือนกันครับ ก็จะอัดผงแน่นๆหน่อยครับเนี่ย เป็นปิดตารุ่นแรกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นปิดตารุ่นแรกของวัดนะครับ ของวัดหนองฆ้อหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันครับเปิดภาพให้ดูแล้วกันเนาะ พอดีได้มา นี่นะครับ ก็ขออนุญาตเปิดภาพให้ชมแล้วกันเนาะ นี่ครับ จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาโภคทรัพย์ที่ระลึกกฐินประจำปี 2565 นะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนี่ครับ เนื้อดำนะครับ 999 องค์ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีดำชมพู ขาวโรยพลอยครับ อันนี้จะเป็นขาวโรยพลอยเนาะ ขาวโรยพลอย 999 องค์ เนื้อดำ 999 องค์ เนื้อเหลือง 999 องค์นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อชมพูครับ 999 องค์ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ข้อมูลที่ไม่ตรงหรือว่ายังไง ใครทราบหรือว่ายังไงก็แนะนำได้นะครับ แนะนำเป็นความรู้ผมเพิ่มเติมได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปก็สำหรับคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากได้ไปบูชา อยากได้ไปสะสมก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้นะครับ ลิงก์ไลน์มาสอบถามได้ครับ ก็มีแบ่งปันเช่นเคยครับ ถ้ายังไม่ออกหมดก่อนซะก่อนนะครับ สำหรับคนที่ได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางรุ่นบางเกจิไหนที่ว่าทักมาแล้วผมไม่ได้หาให้หรือว่ายังไงครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีบางครั้งผมก็ได้มาน้อยนะครับ ผมก็แบ่งปันไปตามที่ผมแบ่งได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มารีวิวให้ชมนะครับ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวอีก หรือว่าหลวงพ่ออะไรมาแบ่งปันอีกก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ